สวัสดีค่ะมาค่ะเราจะมาใน random มีพลังงานของ มีพลังงานบางอย่าง เข้ามารบกวนคุณมาจากใครแล้วสิ่งที่เขาทำต้องการอะไร ก่อนอื่นขอดูตัวตนแล้วก็พลังงานของคุณในช่วงนี้ ตัวตนแล้วก็พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้ ทำไมคะ เครียดกังวล <coughs> การทะเลาะเบาะแว้ง แน่นอนค่ะพลังงานและตัวตนของคุณในช่วงนี้อยู่ในบทบาทที่เรียกว่า The High Priestess The High Priestess ในไพ่ใบนี้แม่หมอเป็นภาพรวมก็คือคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์คุณก็อาจจะเคยเป็นนักบวชเพิ่งไปบวชมาก็ได้ ไปบวชเพิ่งไปบวชมาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่เรียกว่ามีพลังงานของผู้ที่เรียกว่ารู้รู้ด้านดีด้านไม่ดี balance หยินและหยางรู้ความคิดเห็นของคนที่เข้ามาหาคุณไม่ว่าใครจะมาในลักษณะใดแต่คุณเป็นคนที่มีความคิดมากโอ้โหกังวลนะคะรูปลักษณ์ภายนอกของคุณก็ว่าเป็น The High Priestess ลึกลับซับซ้อนอยู่แล้วน่าหลงไหลน่าค้นหาแล้วคุณยังเป็นคนที่คิดมากคิดคุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากกังวลอ่ะในภาพลักษณ์อาจจะดูมั่นคงนะมั่นคงเหมือนคนที่ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนคนที่เข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรมเข้าใจอะไรหลายๆอย่างอีกในบุคลิกหนึ่งส่วนอีกบุคลิกหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่ยิ้มง่ายหัวเราะง่าย friendly ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์แต่จริงๆแล้วพลังงานในตัวตนของคุณหรือจิตวิญญาณของคุณนะคะ เศร้านะคะคุณรู้สึกเศร้าคุณรู้สึกว่า เหน็บหนาวรู้สึก ไม่เป็นตัวของตัวเองในช่วงนี้ทำไมนะคะในอดีตคุณกำลังในอดีตคุณเจอสถานการณ์ที่ถูกหักหลังค่ะถูกหักหลังชนิดที่เรียกว่าถูกหักหลังในทิศทางของใครบางคนอาจจะเป็นบทบาทหน้าที่การงานถูกหลอกถูกหักหลังถูกทำให้ คุณอยู่ในสภาพที่โดดเดี่ยวอยู่ในสภาพที่ไม่กล้าไม่กล้าที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่กล้าออกเดินทางไม่กล้าทำอะไรในบทบาทที่คุณอยู่ในสภาพเหมือนตายทั้งเป็นนะคะในอดีตนะคะเพราะคุณถูกหักหลังถูกทำร้ายจากคนทางไกลก็ได้จากใครบางคนที่อยู่ห่างไกลกันกับคุณแล้วเขาแย่งความเป็นคุณเขาเอาสิ่งที่เรียกว่าความภูมิใจหรือความตัวเป็นตัวตนของคุณนะคะไปจากคุณความมั่นใจของคุณความมีสิ่งที่เรียกว่าความภูมิใจของคุณเขาได้ทำให้สิ่งนี้จบจบไปด้วยการทำอะไรลับหลังอาจจะนินทาลับหลังอาจจะใส่ร้ายอาจจะว่าร้ายคุณอาจจะมาหลอกลวงความความเป็นคุณนะคะให้คุณสูญเสียความเป็นตัวเองจนทำให้คุณอยู่ในสภาพที่เรียกว่า แย่สุดๆในชีวิต คุณอาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะ แล้วบุคคลท่านนั้นอาจจะทำให้คุณอยู่ในสภาพที่เก็บตัว อืม ในสิ่งนี้แหละค่ะ ถึงทำให้คุณณปัจจุบันเป็นเหมือน The High Priestess ผู้ที่เรียกว่าลึกลับ ผู้ที่เข้าใจยาก ผู้ที่นิ่งขรึม ผู้ที่ไม่ยอมให้ใครเข้ามา ผู้ที่ระแวดระวัง รู้จักปกป้องตัวเอง รู้ทิศทางว่าใครจะเข้ามาแบบไหน แต่ในความเป็นคุณก็มีบทบาทที่เรียกว่าเล่นไปตามเกมได้ในสิ่งที่คุณเผชิญ แต่จริงๆแล้วทุกข์ไหมทุกข์เศร้าเศร้าเพราะหวาดระแวงนั่นเอง บทบาทนี้จะจบไปไหมแน่นอนคุณมีการคิดพิจารณา อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะเอาสิ่งความทุกข์นี้ออกไปเสียทีในบทบาทอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้แล้ว คุณจะเจอเส้นทางนะคะ คุณจะเจอเส้นทางที่ทำให้คุณนะคะ หลุดพ้นจากความเจ็บปวด อาจจะมาจากทางสื่อสารทางด้านออนไลน์ หรือคุณอาจจะไปเจอคลิปหรือเจออะไรบางอย่างเป็นแรงบันดาลใจ แล้วทำให้คุณได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้คุณได้มีบทบาทที่เรียกว่าเปลี่ยนตัวเองชนิดที่เรียกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ เรามาดูค่ะในสิ่งที่คุณค้นพบการปลดล็อกตัวเองนะคะ ในบทบาทที่คุณเจ็บทุกข์ทรมาน คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางหลุดพ้นจากจุดนี้ได้ไหม เดี๋ยวแม่หมอเปิดให้นะคะ ธาตุไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ราศีไหนก็ได้นะคะ เพราะเป็นไพ่รวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว แล้วแม่หมอก็ไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวนะคะ โอ้โหเดทคุณจะจบได้นะแม่หมอดีใจด้วย <laughs> เอาใจช่วย เอาใจช่วย แน่นอนค่ะ สิ่งที่เป็นปม สิ่งที่เป็นความทุกข์ที่ตามหลอกหลอนคุณ โชคชะตาเข้าข้างคุณค่ะเพื่อนๆ เจ้าปีศาจฝุ่นหรือเรื่องหลายๆที่เป็นในอดีตที่ตามคุณมานะคะ จะหลุดจะเกิด The Tower คุณเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัส แล้วสิ่งที่เป็นคุณ คุณเป็นจริงๆแล้วพื้นฐานของคุณ คุณเป็น The Empress ผู้ที่มีจิตใจที่มีเมตตาเข้าใจสัจธรรม คุณมักได้รับโอกาสดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสนะคะ แล้วเซนส์สัมผัสของคุณก็แม่นยำมาก แล้วการที่คุณเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณ คุณก็ได้มาจากเซนส์สัมผัสของคุณถึงทำให้คุณ The Tower ความมั่นคงความหนักแน่น ต่อให้คุณจะมองข้างหน้าว่าโอ้โหไม่มั่นยังยังไม่กล้า คุณจะเสี่ยงไหมการที่คุณเดินออกไปข้างนอกเสี่ยงในแบบไหน คุณไม่กลัวแล้วค่ะพร้อมสู้ลุยค่ะ ความหนักแน่นมาเต็มเลย แล้วอำนาจเงินตาสิ่งที่เข้ามาในบทบาทชีวิตคุณจะไม่ลุ่มหลง คุณจะหยุดสิ่งนี้ค่ะ สิ่งที่เข้ามาหลอกล่อ สิ่งที่ไม่อยู่ในศีลธรรมคุณงามความดี สิ่งที่เป็น ด้านมืดอำนาจมืดเงินมืดอะไรที่ที่ก่อเกิดความลุ่มหลงในทิศทางที่จะทำให้คุณเป็นทุกข์คุณได้รับบทเรียนคุณได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นคุณจะนิ่งกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องคุณจะไม่เอาเข้ามาในชีวิตคุณรู้ว่ากฎแห่งกรรมคือความที่น่ากลัวมากๆคุณได้รับบทเรียนนี้แล้วทุกการลงทุนของคุณจะไม่มีคำเกี่ยวคำว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วสิ่งนี้แหละค่ะจะทำให้คุณเป็น The Star ทำให้ชีวิตของคุณผกผันไปในทิศทางที่ดีสิ่งนี้สำคัญนะคะแม่หมอเคยบอกในหลายคลิปการที่เราเลือกเส้นทางจะนำพาชีวิตของเราไปในเส้นทางใดนั้นอยู่ที่เราเลือกเส้นทางเลยค่ะเพื่อนๆแล้วการที่เราจะเลือกเส้นทางได้ถูกต้องเอาคุณงามความดีมาเป็นหลักเลยค่ะศีลธรรมห้าข้อค่ะเพื่อนๆแล้วคุณเดินไปในเส้นทางนั้นเส้นทางของคุณงามความดีเกิดขึ้นช้าค่ะเพราะต้องใช้เวลาแต่ถ้าคุณไปได้ทำได้คุณจะประสบผลสำเร็จเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งคือเส้นทางที่เป็นมนุษย์ทั่วไปทำกันเยอะมากในบทบาทที่เรียกว่าก็เราเลี่ยงไม่ได้แต่จริงๆเราเลี่ยงได้นะคะชีวิตมนุษย์คนเราถูกกำหนดมาแค่สองเส้นทางเท่านั้นคุณอยู่ตรงจุดกึ่งกลางเพราะฉะนั้นจะดีไม่ดีอยู่ที่คุณเลือกเส้นทางเลือกปฏิบัติเลือกสิ่งนั้นให้กับชีวิต สิ่งที่ได้มาเร็วสิ่งที่ได้มาหอมหวานสิ่งที่เข้ามาในฉับพลันเขาก็มีกับดักรออยู่ข้างหน้าค่ะเพื่อนๆสิ่งที่ได้มายากแต่เต็มไปด้วยคุณงามความดีเขาก็มีของขวัญที่รออยู่ข้างหน้านี่คือโชคชะตาบอกมานะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอดีใจในบทบาทที่คุณเลือกคุณเลือกทุกเส้นทาง คุณจะพบกับความสำเร็จคุณลงทุนอะไรแต่คุณจะไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าอำนาจมืดหรือสิ่งที่เป็นสีเทาสีดำนะคะแล้วจะค่อยๆเติบโตการที่คุณทำอะไรการมีชื่อเสียงอะไรจะค่อยๆปังจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็เหมือนคนที่มีกินไม่ขาดสายนั่นเองนี่คือสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะในสิ่งที่คุณเลือกเรามาดูกันค่ะในบทบาทที่เรียกว่า มีใครนะคะส่งพลังงาน ส่งพลังงานมารบกวนคุณไหมในช่วงนี้ อ่ะ ส่งพลังงานไม่ดีมารบกวนคุณไหม มีค่ะแน่นอนโอ้โห คนเห็นแก่ตัวจ้องชีวิตคุณอยู่คนจ้องจะ คนจ้องจะมาโกงเงินคนจ้องจะมาเอาเงินคนจ้องที่จะ เขาได้แค่จ้องนะคะจ้องเรามาดูค่ะ คนที่ส่งพลังงานลบนะคะ มีไหม โอ้โหคุณรู้ทันค่ะคุณรู้ค่ะคุณรู้คุณเป็น The High Priestess นะเป็นเหมือนผู้เรียกว่าอ่านดวงชะตาหรือเป็นผู้ที่มีเซนส์นะคะความลึกลับของคุณคุณอ่านคนออก คนที่ส่งพลังงานลบๆมาในชีวิตคุณมีไหมมีค่ะจ้องมองชีวิตคุณอยู่ค่ะอยู่ในบทบาทที่เรียกว่ากำลังคิดหาวิธีอยู่ว่าจะทำอย่างไรถึงจะทำให้ชีวิตของคุณอยู่ในสภาพที่เจ็บปวดเขาเขามีความเกี่ยวข้องอะไรทำไมเขาถึงส่งพลังงานลบๆมาก่อกวนคุณบุคคลท่านนี้เขาเคยหยิบยื่นหยิบยื่นให้การดูแลคุณเป็นบทบาทคนในที่เรียกว่าหน้าที่การงานหรือคนที่ได้เจอกันแล้วเขามีความทุกข์ค่ะถามว่ามีเหตุบังเอิญไหมไม่มีโชคชะตาเข้ามา บุคคลท่านนี้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เขาส่งพลังงานลบๆเขาอาจจะผิดหวังเสียใจจากคุณก็ได้เขาอาจจะอกหักเสียใจจากคุณก็ได้เขาอาจจะเคยหยิบยื่นหยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้กับคุณดูแลคุณแต่ในบทบาทนั้นคุณอาจจะปิดกั้นอ่ะเพราะคุณเห็นแล้วว่าเจตนาที่เขาเข้ามาเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เขาเข้าเข้ามาเพื่อไม่ได้ความบริสุทธิ์ใจคุณก็เลยปิดกั้นพลังงานคุณจากบุคคลกลุ่มนี้หรือคนคนนี้ก็เลยทำให้เขารู้สึกไม่พอใจทำให้ให้เขารู้สึกว่าคุณปฏิเสธเขาก็เลยก่อเกิดอย่างเป็นการก่อกวนคุณด้วยส่งพลังงานไม่ดีมารบกวนคุณนะคะเป็นพลังงานที่เรียกว่าอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคในบทบาทบทบาทนั้นถามว่าสิ่งที่เขาส่งมาเป็นพลังงานอาจจะใช้คำพูดอะคำพูดคำเหน็บแนมการกระทำที่เกี่ยวกับคำพูดนะคะคุณอาจจะได้ยินหรือถ้าอยู่ในชีวิตกันเขาก็จะพูดเหน็บแนมคุณไม่หยุดไม่หย่อนเขียนโน่นเขียนนี่มา เพราะอะไรเพราะพลังงานที่เขาไม่ได้เติมเต็มจากคุณที่เขาคิดว่าสิ่งที่เขาให้คุณไปแล้วเขาไม่ได้รับกลับคืนมาอืมคนเราถ้าจะให้อะไรกับใครสักคนนะคะไม่ว่าการที่เราให้นั้นให้อย่าคาดหวังค่ะให้เพราะเราอยากให้ให้เพราะเรามีความสุขแล้วสิ่งที่จะตอบแทนกลับแทนกลับคืนมาจะเป็นแบบไหนเราจะรับได้แต่ถ้าเราให้อะไรกับใครไปแล้วเราหวังหวังว่าเขาจะต้องให้เรากลับคืนเยอะกว่าเดิมจะผิดหวังทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้กับใครจงให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะต่อให้เราให้สิ่งนี้ไปกับบุคคลท่านนี้แล้วเขาไม่ได้ให้ให้เรากลับคืนสิ่งดีๆที่เราทำไปเราจะได้จากสิ่งอื่นค่ะอย่างน้อยๆก็จะทำให้เรารู้ว่าการที่เราเป็นผู้ให้ผู้ให้ย่อมดีกว่าผู้รับนะคะเพราะอะไรการที่ให้เหมือนเป็นการที่เรียกว่าขัดเกลาเหมือนเป็นการเสียสละเหมือนเป็นการที่เรียกว่าเรามีสิ่งที่ดีแล้วอยากหยิบยื่นแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่ถ้าเป็นผู้รับนี่คืออยู่ในทำนองที่เห็นแก่ตัวค่ะในเห็นแก่ตัวที่เรียกว่าเอาอย่างเดียวอยากได้อยากเอาแต่ถ้าคนที่เอานั้นมีสติเขาก็จะปฏิเสธในบทบาทที่เรียกว่าถ้าเธอให้ฉันฉันก็จะทั้งให้ทั้งรับเท่ากันเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกนะคะในบทบาทนี้นี่คือพลังงาน ที่เรียกว่า เขาส่งพลังงานไม่ดีมาให้คุณ เพราะความน้อยใจหรือการที่เขาไม่ได้รับกลับคืนนะคะ เรามาดูค่ะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นคะหลังจากนี้ระหว่างคุณนะคะ กับคนกลุ่มนี้ จะไปในทิศทางใดนะคะ อ้าวยังตามมาอีก โอ้ค่อยยังชั่วหน่อยแม่ ตกใจ ถ้าขึ้นมาประกอบนี่คือนึกว่าจะไม่ปล่อยซะละ เออตกใจเมื่อกี้ นึกว่าจะทำให้ปล่อยซะอีก ฮะอะไรจะเกิดขึ้นคำพูด การสื่อสาร การเด็ดขาดแน่นอนค่ะอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนกลุ่มนี้นะคะหรือบุคคลท่านนี้นะคะที่เขาส่งพลังงานไม่ดีมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือเขาก็จะตามดูตามส่องตามมองคุณอยู่อย่างนั้นแหละค่ะตามแล้วก็รู้สึกเบื่อเบื่อ <laughs> ตามดูแต่ในการตามนี้เขาจะได้สติปัญญาถ้าคุณเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาแล้วถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมคุณงามความดีเขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณไปในทิศทางที่ดีแล้วเขาจะจิตวิญญาณสูงขึ้นค่ะจิตวิญญาณจากที่เคยเห็นแก่ตัวการอยากเอาชนะการอยากเห็นชีวิตคุณส่งพลังงานไม่ดีมาให้คุณเขาจะมีพลังงานที่เรียกว่าปลุกจิตสัญชาตญาณของคุณงามความดีเขาจะเปลี่ยนวิธีคิดค่ะดูชีวิตคุณจนอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเหมือนคุณ แสดงว่าคุณก็ไม่ไม่ แสดงว่าคุณก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะก็สุดยอดเหมือนกันนะ การที่คุณทำตัวคุณให้ดีขึ้นจะทำให้เขามีแรงกระตุ้นอยากดีขึ้นเช่นเดียวกันเขาจะไม่ไม่อยากเอาชนะในทิศทางที่อยากส่งพลังงานไม่ดีมาให้คุณแล้วแต่อยากจะแข่งคุณในบทบาทที่เรียกว่า ฉันก็จะได้ดีเช่นเดียวกันแต่ไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่ก่อนอาจจะมีภัยไฟที่เราเผาผลาญรับไม่ได้ปิดกั้นไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นแต่ก็ทุกข์ทรมานในบทบาทที่ทำอะไรก็ไม่เจริญเขาจะจบบทบาทนี้ค่ะ ความอิจฉาริษยาพลังงานลบๆที่ส่งมาให้คุณสิ่งที่เขาปิดกั้นที่เขาคิดว่าสิ่งที่คุณมอบให้หรือสิ่งที่คุณไม่ได้ให้เขาเป็นสิ่งที่เรียกว่าทำให้เขาเจ็บปวดเขาจะมองอีกด้านหนึ่งในบทบาทที่เรียกว่าจริงๆแล้วถ้าเขามองดีๆการที่คุณหยิบยื่นให้ก็เหมือนเป็นการให้ความรู้ให้เขาค่อยๆเติบโต เขาจะคิดได้แล้วเขาจะเดินออกเดินออกจากความเห็นแก่ตัวแล้วปลุกสัญชาตญาณปลุกจิตวิญญาณกลายเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาอยู่ใน บทบาทของ The Hermit แล้วก็จะสงบสุขเขาจะมีความอุดมสมบูรณ์ถามว่าคิดไหมก็จะคิดเรื่องของคุณอยู่ค่ะก็ยังมองชีวิตคุณอยู่แต่ในขณะเดียวกันเขาก็จะเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วเขาก็อาจจะขอบคุณก็ได้ขอบคุณขอบคุณคุณในบทบาทที่เรียกว่าทำให้เขามีวันนี้ในบทบาทที่ทำให้เขานะคะได้ได้คิดได้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็อาจจะคิดรู้สึกผิดในสิ่งที่เรียกว่าเคยทำพลังงานไม่ดีเคยทำร้ายคุณเคยเจตนาไม่ดีกับคุณเคยทำอะไรกับคุณที่ที่ลับหลังก็ได้แต่จริงๆแล้วสิ่งที่คุณให้ไปคือความปรารถนาดีแล้ววันนั้นนะคะเมื่อเขาประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวการเงินการงานทุกอย่างเขานึกถึงค่ะนึกถึงคุณงามความดีที่คุณในวันนั้นหยิบยื่นให้แล้วเขาปฏิเสธแล้วเขากล่าวโทษคุณนึกขึ้นทีไรก็รู้สึกผิดกับตัวเองพอนึกรู้สึกผิดเขาก็อยากแก้ไขแก้ไขมอบสิ่งที่ดีๆอ่ะมอบสิ่งที่ดีๆให้มอบน้ำจิตน้ำใจให้มอบการช่วยเหลือหรืออาจจะเป็นบทบาทที่เรียกว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับคุณแต่สนับสนุนส่งพลังงานดีๆไม่ใช่พลังงานลบแล้วนะเขาจะส่งพลัง